โอ้โห
อารัม อารัมตัวตึงหนูก็เล่นอารัมไป
อยู่เพราะว่าหนูเล่นตัวอื่นไม่เป็นแล้ว หนูเล่นอารัมจนจะติดเม็ดแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เจอห้อง ไปไปห้องที่
คือตายที่หนูต้องไปนอนละง่วง
ที่ก็น่าจะตอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
นะ นอนน้อยแต่นอนนอนอะไรนะ
ไม่นอนนะ
<laughs>
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ในป่าอีกแล้ว
ไม่เป็นที่
ผมจะเล่นโบบาลอนอย่ามายุ่งกับผม แบนลิต้าทิ้งไป
ไม่น่ากลัวหรอก เพราะว่าลูอี้มันน่ากลัวนะแรงเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแบนกูทุกตาเลย แขน
พี่มันไม่น่ากลัวแล้วคุณจุ
เฮ้ยผมไปเจอตี้หนึ่งมาไม่ลูอี้น่ากลัวชิบหายผมเลยฝังใจเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทำไงกับพวกไอ้ที่แบนโบบา
ผมไปเจอ
เราเจอลุยเราไม่กลัว
ลอนดีวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมเจอสเมิร์ฟอ่ะเล่นลูอี้
รับใจอย่างเดียว
อาใจแต่ดองเงี้ยโอ้โห เล่นอะไรดีอ่ะ
อยากเล่นอะไรก็เล่น
มันแบนโบพี่อ่ะมันแบนทุกตาเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออไม่น่าจะเล็ดลอด
มันโกงห่าอะไรขนาดนั้น
เอาพี่ไม่เล่นอาญาเหรอ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ก็โบะหลุดเอ้ยไม่ใช่ก็โบะโดนแบน
เชื่อใจวะ
อ๋อ เล่นตัวเดียวว่างั้น
เชื่อใจวะโอ้โห ต้องโดนหนักกอดกู โดนหนักกอดกูปาดตูดแน่ บอกเลย
เขาเรียกว่าลุยเล่นมือดีกว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โดนหนักกอดแน่ไอ้พวกแฟนโบเนี่ย
<laughs> ตูเลน เล่นป่าตอนเนี้ย
พวกที่ชอบแบนโบมันต้องเจอ Nakroth กู Nakroth ไล่ปาดตูดแม่ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ชาลอตใช่ไหม ไอ้ยมูหลัดเล่นสบายนะตอนเนี้ย
โอเค
อ๋อ
มาดับตัวได้ดี นอกจากไอ้สลิมนี่ มันเอามาทำไมก่อน ฮีโร่ดีๆมีเยอะแยะไอ้เหี้ย
<laughs>
เหลืออีกสิบวินาที
เจอตัวไม่เลนกลางวะ
รอ I want to sleep. Oh my god.
จบเกมนี้พี่จะไปนอนครับ พี่ไปนอนทำคลิปป่วย
ดูชื่อไป
ใช่ใช่เราต้องไปนอนหนูไม่มีแรงแล้ว
ๆไม่มีแรงทำไมเล่นเกมได้อะ
เล่นเกมจนนิ้วล็อกหมดแล้ว
มั่วอะไรมึงเล่นเกมสองเกมเองมึงเล่นสองเกมนิ้วล็อกได้ไง
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอวี
พี่รู้ได้ไงว่าหนูเล่นสองเกมหนูอาจจะเล่นมาเป็นสิบกว่าตาก็ได้
หนูมั่ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คนที่ติดเกมขนาดนี้เป็นของจริงนะ
<laughs>
เอ้า
โอ้ my god ล้อเรียวล้อเรียวมาแจกดาวครับไม่เชื่อหรอก
อาจจะอ่ะขึ้น
อุ้ยสลิม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่รับด้วยอืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวแล้วหนูจะหลับ
เฮ้ย
พี่
มีคนรับขายเกมเลย
ลาก่อน ลาก่อนหลับแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยเฮียกูจะไปเก็บสแต็กมาเนาะ
สุดยอด
มูลาดเอ้ย
Nakroth โคตรตึง Nakroth โคตรตึง เฮ้ยมันกำลังตีมังกร
ตีอะไรนะ
มังกร
มันตีอะไรนะ ตีมังกร
มังกร
เดี๋ยวมังกรนะ
เราลองตีมังกร
โอ้ยบนสองตัว สามตัว
เฮ้ยไป
มีจับ เฮ้ยมีจับนะพี่จับ
ไม่มีใครช่วยผมเลย
ถ้าจับ
โอ้เสียใจวะ
สภาพผมก็ตอนอยู่พี่
แค่ฆ่า Nakroth อ่ะเดี๋ยวเราแก้แค้นให้นะ
เสียใจเสียใจ
เกมเลือดทำไมไม่มา
เจอเรื่องทำไม มา โอ้ย กูเจอคนไทยเมื่อวานเนี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีดาร์กตีเกลือ เออยืนดูอยู่นั่นแหละมูลาด ไม่ต้องมาช่วยกูหรอกนะ เกลียด โอ้โหมาเก็บแตกแล้วก็ไป กูจะได้ไปทำอะไรอื่น
เอาหน่อยคุณจูสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พี่เรา
ล่าสุด ใจสุด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> มูลาดกู
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มูลาดกูแพ้ชาลอต
super creep กำลังถูกส่งออกไป
นะ
ถ้าผมไม่มีพี่ผมช่วยไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยกูโดนเวท
ข้ามีจับนะฆ่ามันไหม
ฆ่ามันโดนหอกเฮ้ยเราเรียกโดนหอก
เกลียดมันวะ เฮ้ยพี่อ๋อ
นั่นเหรอพี่
สวยสวยเอาเลยเอาเลยสวย Nakroth เอาสุดอะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันไล่ตูดพี่มันไล่กดตูดพี่พี่หน่อย
<laughs>
ตลอดมันไล่กดตูดพี่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
พี่ก็เปิดตูดให้มันเลย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเฮ้ยเปิดตูดให้มันเหรอ
Your team has destroyed a tower.
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
บอสหลอนนั้นเนี่ย
I want to จับ Violet
อันนี้เฮลทีม
Oh my god, waiting me, I'm going on my way.
ป้อมเลนกลาง ของเราถูกโจมตี
Just a moment, about second minute.
เฮ้ย
ดูเลย
ตรงกลางตรงกลาง
กำลังไปจะจับเลยนะจะจับแล้วนะ
จับเลยมูราดอยู่อยู่
จะจับแล้วนะบอกแล้วก่อน
จับเลยจับเลย
จับแล้วนะจับแล้วนะ
พี่ไปอยู่พี่ไป
จับแล้วนะจับแล้วนะ
จับแล้วนะ
จับแล้ว
ถึงหรือยัง
จับแล้วนะ
ถึงหรือยังนะ
ยังไม่ถึง
รำคาญอีตอเลี้ยวอ่ะลุงนี้เล่นแลนด์นี่หว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อุ้ยโดนนะเล่นบน
ป่วยไอ้เหี้ยมาช่วยรัดกู
โดนดิ
แบบ
<laughs>
แม่งกูด่าให้
เออทำไมสลิมอย่างนี้เนี่ยสลิมไม่น่ารักเลยเนี่ย
เหี้ยกูมาช่วยดีรัดกูเฉยปล่อยแม่งตาย
Dragon has been defeated.
เบิร์ธเดย์บัทวิทมี เกอแต
ใจ
ไอยพี่ไปพี่ไปพี่ไปไปอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ไปอยู่
สวยค่ะ
อุ้ยทำไมสลิมมึงไม่บักกูล่ะทีเนี้ยไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
ไปก็ไม่รีด้วยนะคนนี้
เอ้ยมันรีไม่เป็นมันเดินกลับอย่างเดียวตัวเนี้ย
เฮียมา
อ่า
ขอคลิปเล่นๆไปไปไหมเราเรียก มานั่น
How can you How can I help you?
กลับไปกันบ้านก่อน
โอ้เลือดมันลดเลยมาแต่สักนิดเดียว Excuse me. I want to kill นะ because lumber ครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
มีคนลัมเบอร์ครึ่งหลอด ลัมเบอร์อิสโล
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวไอจะฟิกจับนะยูฆ่าได้ไหมเนี่ยมาเอาไบโอหน่อยเร็วๆ ตอนนี้มันหลุดคอก
Your team has destroyed a tower.
เลยหลุดออก
ไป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 ยีรอเรียกอยู่นี่
ตาย
Onslaught.
พี่ตีดาวอยู่
ลัมเบอร์
นาคอสช่วยด้วยนาคอส
Down.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอเลี้ยวอยู่ข้างหลัง นาคอส
You have defeated an enemy.
รอเลี้ยว
An ally has been
เลี้ยวอยู่ นี่
ไป
defeated. Your tower has been destroyed.
สวยค่ะ
Double kill.
เก่งมากเลยค่ะ
ทำดีที่สุดแล้ว
อยู่นี่อยู่กลางอ่ะ
ตายไปแล้วไปจับปะ
ไม่มีค่ะสี่วิสวยค่ะคอตึงเลยอะค่ะคอตึงเลยค่ะคอตึงก็ไม่ตีว่ะพี่แค่หนู
An
เน็ตเน็ต
ตาย
ally has been defeated.
เน็ตพี่กาก
มันมันอยู่นอกห้องว่ะเสียดายว่ะ
เน็ตกากเฉยเลยเมื่อกี้
อะไรนะคะ
ถึงไอ
เน็ตกากเมื่อกี้
จริงค่ะจริงเน็ตหนูแดงเลยเมื่อกี้รอเลี้ยว
กูหลานมันไม่ไปทำเลนว่า
เฮ้ยมูหลาดตาย
An ally has been defeated.
โอ้โหเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โซโซโล่
รัก
เจอไบโอโซโลคิวโอ้โหกูเจอแต่คนป่วยไอ้เหี้ยคนป่วยเล่นเกมมาเนี่ย
โซโล่อยู่กลางอ่ะบนโล่งนะบนนั่นนะสวยเราเลือกขึ้น
พี่มาโซนดักช่วยหน่อย
เป็นยังกลางเก็บกลางเข้านี่ชาลง ฉลัด
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ ได้ทุเรียนนะ
เอาดาร์กเอาดาร์ก
มาเลยปะเราเรียกมาแล้ว
จำนะน้องกูออกไงวะเนี่ย
รับหน่อย
An ally has been
รับตีเลยนะนะ
มารับหน่อยมารับหน่อย
defeated. An ally has been defeated.
สวย สวย
Enemy double kill.
โอ้จารอนไม่ตาย
เรียบร้อย
Enemy triple kill.
เอาได้ไง หลาด
เราต้องคิดซะว่าเราเล่นกันสามคนนะไอ้สองตัวบาทนั้นจะไปนับรวมโอเคไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ท้อเลยเราต้องเดินด้วยกันแล้วแหละจังหวะนี้
Your tower has been destroyed.
ยอมใจ
สลิมกันป้อมไม่ไหวหรอกเฮ้ย
โอ้แบก ไม่ไหววะ
Your tower has been destroyed.
เล่นกันดีๆดี
กันไหนเลย
Your tower has been destroyed.
อืมแพ้รอเลี้ยวหมดเลยอะไรวะ
เฮ้ย ผิดรอเรียว
ก็เคลียร์คลิปดีฮัลโหล คน เฮ้ยมันโลนะมันโลนะมูหลาดมูหลาดมันสับได้นะให้มูหลาดมาสับเรื่อยๆก่อนนะ มันลบหมดแล้วนะเรียบร้อย
Enemy onslaught.
ตัวอะไรเนี่ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยได้หมดแล้วนะ
สวยสวยสวยเอาเลยเอาเลย
Enemy double kill.
โอ้โห
เอาเราเรียกมัน เราเรียก
You have defeated an enemy.
เราเรียกไปโดดตรงบัฟฟ้าแล้วนะ
Double kill. An enemy has been defeated.
ใช่ ไอ้ยซันวีดาร์กวะซันวีดาร์กวะ
เดี๋ยวไปตีอยู่ เลือดก่อนแป๊บนึง
เนี่ย เข้า
กลางกลางกลาง
เริ่มเอาบูพี่ไปอีกแล้ว
เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าเดินไม่ออกเลย
ถอดรองเท้าเลยจะได้เดินเร็ว
เจ็บตีนดิ
ๆเฮ้ย ไม่เจ็บหรอกคุณจู
จริงเหรอมันไม่เจ็บจริงวะ
ปิด
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ปิดปิดรอเลี้ยวได้ปะ รอเลี้ยวตัวเดียวอ่ะ
ผิด
เรียก Dark
ปิดได้ปะ
ได้ค่ะได้
Slayer ออกมาแล้ว
ปิดได้ปิดได้
จับจับมันจับมันในพุ่มในพุ่มนี้ในพุ่มนี้ในพุ่มนี้
มี
ทำไมหนูมองไม่เห็น
ทำแล้วไงโอ้โหหนูมองไม่เห็นนะที่บอกในพุ่มนี้ไปพุ่มนู้นเฉย
จริง
An enemy has been
มองไม่เห็น
บนมีคลิปนะบนมีคลิป
defeated. Double kill.
มามา
ไหนอีกแล้ววะ
รวบตัว
ส
An
ไปข้างบนดิ
ลิมดิ
ally has been defeated.
ไปไปข้างบนกับเพื่อนดิ เอาเจริญนะ เล่นคนละทีเฉยเลยพี่ปล่อยดาร์กบนแล้วไม่มีคนคุมประดาร์ก โอ้สลิมลงไปล่างโอ้โหสองตัวบาทจริงปะ
กลับกลับกลับฉลับมาแล้วพี่ผมไม่มีเลือด
มีพี่มีฮิว
นี่ไงมันอยู่นี่แล้ว
เอา
เอามันไม่เดินมาหาพี่อ่ะพี่มีฮิว
An ally has been defeated.
เดินก็โดนปิดดิ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาถึงปะ มาทันปะ
An ally has been defeated.
โอ้เรียบร้อย ตายฮะ เชอรี่ไม่เดินกับเพื่อนวะไอ้เหี้ย
ตรงนั้นมันลึกเกินเราโดนปิดได้ฉลอดก็มาเมื่อกี้ ยังไงก็ไม่ได้ผม damage ไม่เยอะพอปิด
แต่เราแรงใช่ไหม ต้องรอเพื่อนเกิดอะถอยก่อน
ถอย
กี่วีวะนะเกิดกี่วีเกิดกี่
สลิมมัน มังกรเกินไว้เมื่อกี้ มันจะตีมังกรอย่างเดียวเลยอะมันมีเคิร์ฟ
ไม่หรอกมันกาก
มันบ้ามันบ้า
มันเลือกเล่นกลางเล่นบนได้ไหมแต่มันเลือกตีมังกร
ไปสับดีมูลาดไอ้เหี้ยเออสับต่อเลือดให้เพื่อนดิมึงไม่ได้ไฟห่าเลยอะรอให้มันสับไปเรื่อยๆอะแล้วแล้วดูดูหลังดีๆอะหนูฟิกกลับก็ได้
หนูฟิกห้าสิบวิอ่ะ
ก็เด็ดโลนะ
มันจะเอาดาร์กอะมูลาดมันสับได้เรื่อยๆอยู่แล้วมันเล่นเป็นนะตาย
ไม่ฉลาด มันดัน
An ally has been defeated.
โอ้ my god
โอ้ไอ้เหี้ยล้วงได้แค่ทุเรนวะได้แค่นั้นนะที่หมดละที่หมดละที่หมดทุกอย่างไม่ตายด้วยโอ้โหไม่มีใครเอาไวโอด้วย
ป้อมในของเรา
เจอแต่สองตัวบาทไอ้เหี้ยคอนเทนต์กดสามเนี่ยสองตัวนับรวมกัน
ถูกโจมตี
ดูที่
ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำมั้ง
เรียบร้อย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เรียบร้อย
เราตายก็แพ้แล้ว
อืม
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตาย
ฉันตายแล้วฉันตายเรียบร้อย
พี่คิวคนเดียวสิบกว่าตัว
ฝันร้ายอีกแล้วคืนเนี่ย
หนูว่าเปลี่ยนจากฝันฝันร้ายมาฝันถึงพี่ดิ
ทำไมทำไมหนูต้องแพ้ก่อนนอนด้วยหนูไม่เข้าใจเมื่อวานหนูก็แพ้ก่อนนอนทำไมอ่ะเสียใจว่ะ
โอ้โหไม่ได้ดาวชดเชยด้วยประเด็นนะ
อืม
เอ็ม วี พี สีม่วงไปดิอะไรวะเนี่ยนาคอสที่จริงใจแบกไม่ไหวครับผม
เอ็ม วี พี ขอดูทีมสภาพทีม